โอ้เป็นตาแซ่บจัง
ไม่รู้หันมาอืมคนตำเลยนะ คนชิมเลยนะ คนตำจริงๆสินะ
<laughs> เออเอาไปบาดนี้ แซ่บๆแซ่บๆมื้อนี้กินตำบักหุ่ง
เหมือนเดิมค่ะ
แม่แม่มาแม่แม่
เหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อ
มื้อนี้กินตำบักหุ่ง เออเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งมามามากิน มาแม่ยายน้อย
นะลูกหวานมาหงให้มึงนี่
โอ้บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวผมบ่ได้กินตอนนี้อันนั้นเออวางไว้นั่นล่ะพอแล้ว
กูได้กินบ่ตับมะฮง
เออ
จ้ากูเผาผ่านไป
<laughs> มาผมสิกินให้พี่ก่อนนี่พี่
ข้าวปุ้นอยู่ไหน
พี่ แนวแซ่บๆพี่
จะเอาเขาคนพยาบาลเอาเขาว่าข้าเจ้า
หมูหม้อ หมูหม้อ
หมูหมอหมอหมู
บ่บ่
หมูหม้อหมูหม้อ หมูหม้อ
โอ้ใส่ตอนปลาแดกตอนไม่ใช่ไหม
หอมหอมตำบักหุ่งเพิ่น ผักงาม
ใส่ตอนปลาแดกตอนให้
อี อีหนึ่ง ลูกไปสองคนกลับผู้เดียว <laughs> ลูกสองคนไปกลับผู้เดียว
อ๋อตายผู้หนึ่ง
คือตาย
ตักใส่
โอ้เป็นตาเหลือ
ผู้หนึ่ง
มันบ่
โตนเนาะ
ถ้าอยู่ตัวมันบ่ตายมันก็ดีตัว
เล็กหน่อยบอกมันหลอดแม่นห้องไห้กันว่า
จงตักตักใส่มาโลดนี่ ตักใส่สวยใส่สวยมาโลด
มันบ่ตายมันก็ดีแล้ว
ไปสองกับหนึ่งมาสั่นนะ
ใส่สวยให้เพิ่นมาเลย
ตอนไฟใหม่กูบ่เบิ่งเด้
ย่าน
เบิ่งข้าวเดียว
แต่เหลือโตนเหลือโตนเขา เหลือโตนเด็กน้อย
คนกลุ่มอยู่นั่นเลย
แต่ที่ตัวนี้
คือทรมานข้างนอกตัวสิตายเนาะ
อีหลีครับ
ว้ายมันบ่ชัวร์ดอกคันมันสิหลุดเอาคักมันบ่
มันก็เปิดมันผสมคนอย่างเงี้ย
ผู้ใดว่าซัวเดี๋ยว
ว่าทรมาน <laughs> ทรมานซั่วสิ
ฮะ
ทรมานซัวสิตาย
ตาย
แค่อยู่แขนเดียวเนี่ย
บ่เข้าใจอีกแล้ว
อืม
ก็ค่อยเว้าถึงแล้ว มันบ่ซัวสิตายดอก ความหมายนั่นน่ะ มันคราวเดียวเท่านั้นมันตายน่ะจักว่าควันว่าไฟ
อืม
ถูกต้องบ่
อืมถูกต้อง
อืมฉันได้ความหมายนั่น ใช่ซัวสิตาย มันบ่ซัวสิตายดอกคราวเดียวเท่านั้นมันตายน่ะ โอ้โหนัดเอ้ย
บ่เป็นหยังเฮ็ดโลด
มันก็มาทายจ่อเดี๋ยวให้ มึงเนี่ยกูน่ะเสียนกับพ่อเสียน
<laughs> เออ
มึงดูล่ะ
แซ่บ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 
เวลาเอาช้อนไม่อีแม่เอาจานมา ถ้วยบ่มีก็เอาจานนี่เอาจานนี่จานนี้มา นี่จะคน ตักใส่มันทอกันน้ำกันมันได้กินน้ำกัน
ตอนไฟเล่นจงก็ซ้อมเต้นตก
ผู้ใดสิซ้อมเต้น
เวลาพวกเล็กหน่อยสิเอาบ้างเอาเงินไป
เอาผักก็คือว่ามันใส่หลายคือว่ามี
จักแหล้วอยู่หั้นยังบ่ใส่เบิดผักซื้อมาผมซื้อมาตั้งสองห่อ
บ่น่าก็เอาไว้ให้เพิ่นกินกับตำบักหุ่งเนาะ
เขาบ่กินหรอกผักจังซั่น
เดี๋ยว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 
เขากินผัก
มันบ่ได้เอาซ่อมมา
นอกนา เออนั่งนั่นแหละ
นั่งรถผมมาไทย <laughs>
เอามาใส่ถุงไปเออเออเอาสั่งกูจะทางหลัง
มันสิดีดเข้าตานี่นะความหมาย
สิเอาเขา
ปึ๊บเออเอาพูดไปทางทางพยาบาล
บ่เอาก็ใส่อันนี้
มันสิเข้าในตา
เอา คือว่าสิเอาเขา
ห้ามดึก ห้ามดึกขนมเส้นใส่หนีเด้อผู้ใดอยากตักคือตักออกน้ำมันรู้สึกบ่ย่าง
เพิ่มมาท่านเอาเขาติ
บ่นี่เด้ข้าวเหนียวนี่เด้
เอาคือว่าเอาเขาหน่อยๆด้วยคนละ
บ่จะพอได้บอกห่านเรื่อง
เอาดิเอาเอาตักให้
วางคอยไปเอาเขา
บ่เศร้าฟ้าเศร้าหมอกไป
ข่อยสิเว้านิทานกว้างกว่าละเงิดหลาย
ว่าอยู่เด้
ข่อยสิ
ว่า
ข่อย
อืม
อยู่ว่าอีหลีเอาหน่อยๆ
อัน
อืมเอาไป
บ่หลาย
ข่อยสิไปเอาแปรงมาถูผ้ามันใจหน่อยเจ้า
เอา
ของไผนี่
ว่าข่อยสิปากสากคักว่า
พอเมียหน่อยเอาไปทางคุณ
อันจะเฮิมบ่เอา
สิไปเอาแปรงมาถู
อันนี้
ถ้วยบัก
ข่อยสิ
ยายเฮม
นัดคือบ่มีบัดนี้
ซักผ้า
นี่ผมเอาใส่จานก็ได้โอ้ผมกินหมอกัน <laughs>
ได้หมอเลยบ่บุ
นี่ได้ถ้วยนี่ได้เอาไปให้นัดแม่
เอา
อืมเพิ่น
บ่อันนี้ผมเอาวางไว้นี่ละเอาน้าแดงดิบ่บ่
บ่เอา
เออเอาเอาตั้งไว้นี่นะเอา ตั้งไว้ทางแมวเพิ่นเพิ่นกินหลาย
กูก็กินหลายจังนะ
สามสิบกีบมาคุณน่ะ
<laughs> แม่เพิ่นกินหลาย
วันนี้มันน้ำมักสามสิบกีบ
มันบ่มีวันนี้หนูตักแล้ว
นี่ คันมันได้หมด
อืมเอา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 ข้างนอก
อือ
เอาลุยบานที่นี่
ลุยค่ะลุย
ตะเกียบ
นี่เริ่มกันยังว่าสี่อยู่นะ
เอาแม่บ่เอาตะเกียบบ่
บ่บ่หยัง
นี่เลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้ไอ้น้อยบ่กันตะเกียบบ่
น้องซ่อนเนี่ยเอามาขอน้ำแม่
อันนี้
เอาตะเกียบบ่เอาใส่ซ้อนเอาบ่
กินซ่อน
เออ
อืม
เอานะจ้ะ
บ่ เออเอามาเอาเอา
เขียนมันจากนั้นนะ
เออนั่น
มันคือ
เอาสองลูกเนาะ
เย็กได้ไหมเว้ย
มามามาแซ่บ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 
แซ่บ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 
กินหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้
อันนี้หมูหม้ออันนี้หมูหม้อ
อ
เปิ้นหมูหมอ
หมูหมอบ่
บัด
หมูหม้อ
เอาใส่บัดสิใส่ปากด้วย
เอา
เป็นข้างนึงข้างถือเนาะ
ตำบักหุ่งกับมีแซ่บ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 
โอ้มันย้อนแสง แซ่บ
จอมจอมยุทธด้วยจี
ว่าอยากให้มันย้อนมันก็ไปทางนั้นตัว
หนูก็จอมหยุดเด้ออืมหนูก็จอมหยุดเด้อ
บ่บ่เป็นหยัง นี่คือจอมยุทธเด้เอา
อืม
หมอมกับ
แล้วเรื่องนั้นให้ข่อยเรียกแมงกะพรุนลวกแมงกะพรุนให้นี่คือน่ะ
นี่คือจอมหยุด
เมื่อรวมแม่กับพุ่นต้ม ไอ้บ่ปรุงจักเทื่อจะว่าหดเหลือเหลือซ้อนน้อยเดียวนี่แม่ <laughs> เมื่อแล้วแม่สิกินหยังนี่ตอนแรกเพิ่นว่าเอ้านัดมันคือหั่นตอนใหญ่แท้ว่าซั่นตอนแรกแม่กับพุ่นบัดที่นี่พอเอาใส่หม้อนี่เพิ่นก็บ่ปรุงจักเทื่อจะว่าเหลือไอ้ซ้ำซ้ำนิ้วก้อยนี่เนาะก็มีเนาะ
จำได้เขาบอกของมาไทย
<laughs> ตอนก็ลอยกะเหลี่ยอยู่เนาะ
มันนัดทายแล้วก็แซ่ไปให้เขาว่ะ
อืม
โอเคพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสิกินทันหมู่ <laughs>